Ooh, ooh, you get to be someone.
เออมึงมึงมึงบอกฝุ่นมึงที่มันต่อคิวนี่ให้ออกไปสักร้อยคนนึกว่ามันต้องมีอ่ะสักร้อยคนอ่ะ
ไปรีคอมก่อนมึงเข้าไม่ได้หรอก
เมื่อกี้ทำไมคิวคิวกูคิวคิวร้อยแปดแล้วมันเด้งมาเป็นห้าร้อยหกสิบห้ามึงคิวเท่าไหร่
อเมซอนหรือว่ากสมาวัสเฮียอย่างวะ ชื่อกูตั้งไม่ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ในตับไปวันแน่นอน
เออว่ะ
อุ้ยได้
มีโลนด้วยนะเว้ย
โตซาโลลี่
มี zipline ด้วยแต่โหนไม่ได้ว่ะ เฮ้ยมีไอ้เหี้ยนี่ขี้เกียจมันนอนทำไมวะ สวะขยะจริงกู player Dark Souls มาก่อนนะเว้ยสัตว์เกมวันนี้สวะ เฮ้ยมีนอนหมอบด้วยวะคือเหี้ยอะไรวะนอนหมอบ เฮ้ยมันจะไปมันจะคลานไปไหน เตอร์กี้เตอร์กี้ไก่งวงเตอร์กี้ไก่งวง ไอ้เหี้ยมันมีคนพยายามจะมาทิ่มหน้ากูอยู่ไม่หยุดเลยเดินไปเดินมาก็แบบมีคนจะมาทิ่มกูอะ
ก็โนอาครับ
สว่างขยะคิดดีมันเจอกูไอ้โง่ไอ้แม่ไงกูเก่งก่อนรอกูแป๊บ อาบน้ำแป๊บตัวตัวเน่า อุ้ย เปิดก่อนได้เปรียบอุ้ยอุ้ย จะสีอะไรสีเขียวดิมึงไปเลือกสีอื่นมาเจอกูดิกูสีเขียวอ่ะกูเปิดหัวแดงมาเลยแต่กูเปิดสวนรอกูเก่งก่อน อุ้ยเชื่อไม่ไหว เชื่อไม่ไหวกูบอกเลยไม่ไหวแม่งกว้างกว่าสามร้อยสัตว์ ร้อยยี่สิบเดย์ให้พ่อมึงรอนะให้สัตว์ สองหนึ่งก็ถือว่ารุมอ่ะครับ เฮ้ย สองหนึ่งถือว่ารุม โอ้โหสี่หนึ่งถือว่ารุมเยอะเลยแหละ อุ้ยโดนยิงเย็ดแร่ไม่จัด
ของโน่ไม่หาย
ไอ้เหี้ยไม่ไหวสัตว์
พี่เก่งมากครับ
ยิงธนูก่อนเลยเป็นไง
มันก็วิ่งแบบนี้แหละถ้าไม่ลืมเอาที่หรอก
โอ้ เฮ้ยมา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 ไอ้ไก่มามันจะตายแล้วสองคนเลย มันอยู่ไหนกันเนี่ย
อ้อมหลัง
ไก่สัตว์ออน มันยิงจ้องตากูอยู่ว่ะ ตายแล้วคนนึงเดี๋ยวกูถอยก่อน อีกคนนึงอีกคนนึง เฮ้ยมันมีตัวสโลนี่นี่ไอ้เลี้ยวสิบสี่เปิดเปิดเปิดแดงตัดต้นไม้อยู่มาเร็วมาเร็ว
เปิดแดงกดไงวะ
บ้านกูเรียกภูมิ ไงมันตายโอ้โหมันไม่มันไม่ตาย
มีมีธงหรือยังครับ
ตามตามมันตามมันโอ้โหมันรอด นี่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  เทไอเทไอเทไอเทมินเนี่ย ตามมาตามมาตามมามันเป็นตัวระยะไกลอะระยะไกลมันกาก
แกนัวฆ่ามัน
ใส่หมดนะครับมันหนีมันหนี
คุณไม่เห็นจอไหม
หมาอย่างหมา
ไอ้แก๊งเดิมนี่ว่าเฮ้ยนี่นี่
เฮ้ยถอยกันถอยกัน ไอ้นี่
อันแรกอันแรกไม่หายเหรอ
ไม่หายครับกดกดกดอัตตักไปแล้ว
งั้นบอกเมนูเข้าใหม่
มันล่อนะมันล่อนะระวัง
เอาไอ้ตัวโลอ่ะ
ตัวเลือดน้อยคนเยอะๆมีคิวก็ร้องเลย
เติมยา
แต่
เชี่ยว
หลังเราด้วยนะ
แต่ว่าถ้าตอนเช้าก็ร้อง
เยอะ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  ทำไมมันแดงเยอะเยอะจังวะ เฮ้ยมันพามาอีกที่นึงเจ็ดแม่มันมีทีมงานหลายคนเลย เจ็ดไม่ยากแล้วตัวใครตัวมันแล้วตรงนี้กูไป ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยไม่เยอะจัด
เชี่ยวไป
ชิดแม่ น้องก็พาทีมงานมาเยอะจัดเลยเป็นสิบเลย โอ้ย คุณมอรู้สิบเจ็ดไอ้ชาติ
กูเดิน
โอ้โหตัวอย่างใหญ่เลย อุ้ย อุ้ย กูแทงได้กูแทงได้ ยิงไปยิงไป อุ้ยยิงมายิงมาเดี๋ยวเดี๋ยวกูตั้งโล่ให้ไอ้โน่วิ่งออกวิ่งออกมึงตาย อยู่มานะ
โอ้โห
ไม่เป็นไร
ไอ้โน่มึงตายเลยเหรอ
ฝั่งที่สองที่ตาย
แป๊บนึงไงนัทเอ้ยนัทมึงต้องฮิวกูเฮ้ยมันบิดดิ้งกูจะตายโยกก่อนโยกก่อน
แล้วมีแล้วมีแล้ว
ผมไม่เหนื่อยจัด
กูต้องวิ่งกลับ
กูสาย passive ตีดิ มันโดนกู solo queue ไปแล้ว เฮียกู solo queue ไว้สิบสามอะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนแม่งมาไอ้สัตว์ดีนะเฮียอาการเดียวกับมันเลยกูมึงวิ่งตรงมาหากูด่วนเลย เฮ้ยเฮ้ยไอ้กูจะสู้ข้างหลัง กูสู้สู้เลยสู้เลยสู้เลยมันจะตายแล้ว มึงตื่นได้เดี๋ยวเดี๋ยวกูแตะมึง
ขวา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 
มีคนเหรอ
มันกำลังอ้อมมันกำลังอ้อมขึ้นเมือง
เฮ้ยเอาไอ้ที่นี่เอาที่นี่ที่นี่
ไอ้นี่กำลังจะตายแล้วตรงไอ้วุ้สู้
โอ้โห easy จัดกู solo queue มันโดนตามอยู่เว้ยมันโดนตามอยู่
ใครไล่อยู่ไม่รู้
อีกสีนึงอีกสีนึง สีเรานี่แหละตามอยู่ ข้างหน้าเร็วสิบห้านะระวัง เดี๋ยวกูอ้อมให้กูได้ตัวกูจะได้ตัวหน้าละ
แม่งธนูยิงโคตรยาก
เฮ้ยกูเกี่ยวติดกูเกี่ยวติด
ยิงแบบ พอมี skill ยิงสามดอก
เฮ้ยโอ้โหพวกโนอา นี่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 หน้ากูปิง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 กูเรื่อยๆดูดูดูปิงกู ไอ้นัท
มันอยู่หน้ากูปะนี่
สีส้มนะเจอเจอ
กูเห็นละ
มี slow เปล่ายิงให้โดนดิ
เหี้ยแม่งโยกอย่างนี้
ยิงให้โดนนะ
แล้วแต่ไม่ slow ดิ
ไอ้เหี้ยไม่มีใครเลย โอ้ยสัตว์ยิงไม่โดนเกี่ยวไม่โดน เฮ้ยมันลงน้ำมันช้ามันช้าถ้ามันลงน้ำมันช้า
ต้องมาทำของล่าคน
อุ้ยสองร้อยกว่า มันลงมันลงมันมันลงน้ำมันจีจีเลย
มันทำกองไฟมัน
เฮ้ยมันจะตายแล้ว
มันโลก
ดักมันดักมัน
มันยอมมันมอบมันมอบ finish move ไปดิ
เลเวลพุ่งดูเลเวลพุ่ง
โง่
เหี้ยแม่ เฮ้ยไอ้นี่มันเอาคืนกูบ้าคนนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหมัน
เอามันดิตีมัน
กูสตาร์ทแล้วกูตันแล้ว
แอบ
เฮียตันมากเหรอ
แอบ
เฮ้ยกูเจอหมีกูเจอหมี กูเจอหมีตัวใหญ่ๆเลยขึ้นมาตรงนี้ กูเจอกวางด้วย
โอ้โหมันตบกูขึ้น
มัน
แม่หมีเดือดจัด
หมียักษ์
แม่ได้
เยอะแค่ชื่อ
เสียบปีเสียบปีกลัวสู้
เดี๋ยวฟรีมัน
เฮ้ยค้างกูโหลดฉากไว้กูโหลดฉากไว้คอมกูแรงนี่นันโดนกูแน่เอ้ยเจอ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 ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามันมันไม่รู้เรื่องมันกำลังไล่อยู่ อ้อมหลังอ้อมหลัง
แล่อยู่แล่อยู่แล่อยู่
เอานะ
เอาเอ้ยเอ้ยมันไม่รู้ตัวจริงเหรอ
ตันให้แล้ว
มันก็งง
เว้ยแม่
ไอ้พวกชั่วร้าย
กูว่าข้างหน้าเนี่ยเจอเว้ยมึงเชื่อกูเหอะ อะไรเนี่ย
โอ้ยมันเดินตามมึงไอ้โนอาเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันชี้เป้าบอกว่ะ
เจ๊ง
มันชี้เป้ามันแจ้งข่าวมันวิ่งมันวิ่ง
อุ้ยไอ้เหี้ยมันจุ
อุ้ยอุ้ย
เอาเอาไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ก่อน
หลังเข้าหลังเข้าอีกตัว พวกเยอะ
ไหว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  จะตายแล้วหนึ่งคนตาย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 อีกคนนึงตายปะ
อีกตัวอีกตัวตัวแกตายละ
ตัวกำลังหนี
ทำไมกูยิง
เย็ดแม่งไม่โดน
ไม่โดนเลยวะ
มีตัวตน
ไปโดนแล้ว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 จะตายจะตายมันติดมันติด
ได้แล้วมาดีวะ
สีเหลืองก็ร่วมช่วยช่วยกัน
กูพยายามวิ่งแบบการกระจัดอยู่
มีตัวหนึ่ง
อุ้ยทำไมมันตวัดไม่โดนวะกูไม่เข้าใจ
หนึ่งหนึ่ง
นี่ไงงัดติดแล้วเอาเอาตาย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 เลยทีเดียวทีเดียว
เฮ้ยมันโดนอีกแล้ว
ปาไปนัดทีเดียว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 โอ้โหมันหิว
มาช่วยกูลองมาช่วย
ปั๊มยาโดนอยู่โดนอีก
โอ้ยยาเฮ้ยถ้ามันตกมันตายถ้ามันตกมันตายถ้ามันตกมันตาย โง่ เฮ้ยไม่ตายโอ้ยแม่เอ้ยมันลงน้ำแบบนี้ก็ solo queue ไปดี
เอามัน
มันมาสามคนนะมาสามคน
มาสู้ดี
เวลสิบเก้ากูถามจริง
ใช่เลเวลสิบเก้า
มันเวลอะไรบ้างมีสูงสุดเวลอะไร
เก้า
โอ้โหสิบเจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้า
โอ้โหเย็ดแม่ลองลองไอ้นี่มึงเห็นปะเดอะเมสอะเดอะเมสอะ
โอ้มันมาเยอะ
เฮ้ยสี่คนสี่คนโอ้โหกูแตกกูแตกกูแตก อีเหี้ยไปช่วยด้วยช่วยด้วยใครหน่อยใคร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  หนีเลยหนีเลยไม่ไหวเลย damage หนักจัดเลยไอ้นัทมึงนัทมึงนัทมึงยิงให้โดนนัทมึงยิงให้โดน
วิ่งยังไงมันก็ตามไม่ทันเลย วิ่งวิ่งแล้วกินน้ำไปด้วยอ่ะ
อุ้ย
หนีเราหนีทางเดียวกันไหมเนี่ย
ไอ้นัทสู้ได้นัทนัทสู้นัทสู้ได้สู้ได้ช่วยกู
อยู่ มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ตรงนั้นมีกี่คนตรงนั้นมีกี่คน
ตายตายตาย กูได้กูได้หนึ่งนะ
ได้หนึ่ง
แค่เวลเยอะแค่เวลเยอะไม่มีอะไรใจเย็นใจเย็นเอาเอาไอ้ไอ้ตัวหลำ เฮ้ย
โอ๊ยอะไรนี่ นี่หลัง
เอาลุมมันลุมมันลุมมัน
ยึดแม่งตายว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้ก็จะตายเหมือนกัน
เอ๊ะโดน boost damage เดียวเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นะกูมา
เล่นตัวฮิวเรา
อัดดู
อุ้ยกูจะเป็นลม
หมดลงหมดลงหมดลง
กูจะเป็นลมกูถอยก่อน
มันจะมาฆ่ากูเหมือนกัน
มันมี slow นะมันมันมันมี slow นะ
จะหมดแล้ว
โอ๊ยไอ้นี่โอ้โหนิดเดียวเหลือนิดเดียวเดียวหมดเลย
ไอ้เหี้ยนั่นเอาตาย
โอ้โห
มึงแตกกูได้ปะ
ยังไงนี่
โอ้โหไม่ได้ซ้ำเมื่อกี้โคตรเหี้ย อีสัตว์โอ้โหมันยังเดือดกูว่านะถ้าเกิดมีเวลอะสเต็ปกูน่าจะเอามันได้อยู่กูว่ามันไก่อะ งง